เช้าเช้าครับ ดูประตู บานเลื่อน สุดประตูเลื่อนครับผม อ่า บานน็อคดาวน์หลังเล็กๆครับ ยังไม่เสร็จดีครับหลังนี้ก็ กำลัง ตกแต่งปิดประตู ปิดฝาแต่งภายในภายนอก ด้านในหลังนี้จะยาวครับมีห้องน้ำ ห้องน้ำห้องครัว ต่อเติมด้านข้าง ความยาวก็จะอยู่ที่ อ่า แปดเมตรได้ฮะแปดคูณ แปดคูณสามห้าสิบ รวมตัวบ้านครับตัวบ้านระเบียงก็จะยื่นไปอีก ระเบียงก็จะยื่นไปอีกก็จะเป็น เข้าบ้านก็จะเป็นบานเลื่อนครับผมบานเลื่อน บานเลื่อนครับด้านข้างก็จะเป็น กระจก กับแสงบนทิศข้าง ตัวบานกลางจะเป็นฟักทึบครับฟักทึบ นี่ฮะ เลื่อนเบาสบายครับ ความกว้างครับอยู่ที่สองร้อยเอ้ยอ่าสองร้อยห้าสิบ เกือบ สองร้อยเจ็ดสิบครับผมสองร้อยเจ็ดสิบคูณ คูณสองร้อยสิบ ความสูงนะ ก็ เดินคล่องครับผม ระเบียงด้านหน้า อาจจะเอ็นโค้งๆออกข้าง ใจความยาวน่าจะเกินสามเมตรห้าสิบครับผมว่าจะอยู่ที่สี่เมตรเลยฮะ สี่เมตรคูณ แปดเมตร หลังนี้สวยครับสวย คือจะตกแต่งเป็นไม้ทั้งหลังเลยครับผม ไม้จะดี ไม้เก่าไม้เก่า เป็นบานไม้เก่า ส่วนสองหลังโน้นที่เสร็จไปแล้วก็จะ ระเบียงหน้า ก็จะรูปทรงต่างกันนิดนึงในตัวบ้านจะเล็กไปหน่อยฮะตรงนั้นจะสั้น ตามแบบตามขนาดที่ช่างเขา ขึ้นรูปมา อันนี้ก็จะเป็นช่องหน้าต่างทรงสูงครับทรงสูง ห้องโถงด้านหน้านี่จะอยู่ ที่ สี่คูณสี่เลยฮะ เหลี่ยมเลย ฝนฟ้าจะตกแต่เช้าเลย เช้าเช้าเปิดบ้านเปิดร้านครับก็จะ เตรียมงานข้างนอก เตรียมงานข้างนอกกันครับผม ส่วนหนึ่งก็จะทำอยู่ภายใน
กองบัญชาการกองทัพเรือ
โอเคครับ
โดยกรม